ตำแซ่บซุมื้อเด็ดซุมื้อครับ
เผ็ดรสจัดรสจัดจ้าน
ครับ
แตกถล่มทลายซุมื้อ
อุ้ย
เบิ่งคลิปอยู่
คำนวณให้สดๆเลยตัวนี้เจแดง
อันนี้คือลาวเนาะลาวจีแดง
ตำลาวตำลาว
ได้ตัวไหนเอาตรงๆไปเลย
คำนวณสดๆเลยพี่น้อง
ตำลาวเจ๊แดง
ราคาถูกราคาแพง
เป็นร้อยนะครับจาน
ครับ
ของมันแสบเนาะ
แม่น
ของมันแสบ
แม่ค้ามาแต่ไกลเด้อพี่น้อง
มาไกลครับ มาหากินไกล
ราคา ตำลาว
ครับ
มาขายส้มตำฮอดอุดร
เคลื่อนที่ตำลาวเคลื่อนที่มื้อนี้
ตำลาวสัญจรนะครับ
ตำลาวสัญจร
วันจันทร์วันที่เท่าไหร่ก่อน
วัน
ที่เก้าครับ
ที่เก้ากันยา
ตำลาวรสเด็ดมื้อนี้แม่ค้าส้มตำมาถึงที่ครับ
ครับ
ห่างจากขอนแก่นมาถึงอุดรเลย
หลุดวิ่งไปเลยบ่
เอากะเฮ็ดคือของจอละ
จากขอนแก่น
คำนวณได้ตัวไหนเราก็เอาตัวนั้นไปเลย
เห็นมากับเจ๊เจี้ยอยู่หัน
สั่งพิเศษ พิเศษเด้อครับ
ตำลาวแล้ว
มันสิใส่บักเขียเขี้ยครับ
ใส่บักเขียเคี่ยเหรอ
ว่ากันมีบักกอกของสิแซ่บเด้อครับ
เอารถจัดจัดเด้ออีแม่
ปัญหา
ตำลาวรสจัดเด้อสั่งแล้วโคกละเท่าไหร่น้อ
เอาเผ็ดเผ็ด
ใจหัว
จะได้รสเด็ดเด็ดๆขอสามตัวด้วย
พิเศษ
ตัวน้ำบ่
แม่น
สั่งพิเศษเด้อค่ะ
พิเศษ
ตำไม่อร่อยนะ เอฟ ซี อยากกินด้วย
เอฟ ซี กินน้ำบัดนี้
ทานไว้คุณแม่
ใส่มะเขือเคี่ยหลายๆเด้อ
เพิ่นพอดีเลยแม่กำลังเตรียมบักฮุงสิตำ
ครับเนี่ยกำลังเตรียมบักหุ่งตำพอดี
เจ๊แดงกำลังคิดราคาจานละเท่าใดดีเนาะ
ครับอืมมาไก่บัดนี้ต้อง
ครับ
เอาแซ่บๆจักหน่อย เพื่อที่สิบ่ให้ลูกค้าผิดหวังเนาะ
รสจัดจ้านเลย
ครับรสจัดจาน
ได้ยินข่าวว่าแซ่บคัก
เอา
แซ่บครับ
สายด่วนบ่ทันได้บ่ทันได้เข่งปานใด
เอา
จับจูดเนาะ
เค็งละบัดนี้
จับจูดจับจูด
ได้แล้ว
จุเป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะ
เป็นสูตรคำนวณ
สำหรับตำลาวเจ๊แดงนี่เด็ดทุกมื้อเนาะ
ครับ
อร่อยทุกวัน
อาทิตย์ที่ผ่านมานี่บ่พลาดแม่นบ่ครับ
โอ้สองแปดเกือบแตกสามตัว
เกือบแตกสามตัว
ครับ
ครับผมเกือบแตกสามตัว
อร่อยทุกวัน
ครับ
เป็น เอฟ ซี ด้วยนี่
ครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี
เจ๊มันดูทั้ง
ดูทุกวัน
ทุกวันเลยเห็นไหม
ร้อย
เอาสู้เลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
อ้าว
ร้อยลบร้อยเข้าไปเบิ่งอยู่
อ้าวคือกันละ
นวลเนาะ
คือกัน
พี่น้องฟังนะครับ
เอาอ่านเอาบ่ดิ
ๆอ่าน
ตัวได้แน่เนอน
ครับ
อัน
ตำเล่าคกละ
หกตัวนี่วินแล้วเด้พี่น้อง
อืม
หกตัวนี่คือ
มีมีมีเลขวินด้วย
มันอันแบบว่าจับกล้วยกันไหมหกตัวไหม
ครับ
อ่าน
เป็นเลขไขว้
แม่น
ขอเป็นการอ่าน
วินมีตัวใดแน่ค่ะ
เก้าเจ็ดห้ากับเจ็ดห้าสามจ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขมันมันบ่หลายตัว
เลขวิน
เก้าเจ็ดห้ากับเจ็ดห้าสาม
อืม
ห้า
ว้ายงวดนี้ว่าหลายตัวตัวเนี่ย
สิมีอยู่สี่ตัวเก้าเจ็ด
งวดนี้เนี่ยหลายตัวครับงวดนี้เพราะว่ามันเหมือนกัน
เลขวินสิมีอยู่เก้าเจ็ด
เนาะ
วิ่งรูดไปที่ห้ากับเจ็ดเนาะ
ห้าสาม
ครับ
เบิ่งแวบๆเนี่ยค่ะ
ภายในสี่ตัวนี่ล่ะวินใส่กันเอาเลย
เอาเดี๋ยวนิ่งๆก่อนนะเจ๊
วินใส่กันแล้ว
ค่ะ
เก้าเจ็ดห้าสามเลขวิน
เก้าเจ็ดห้าสาม
เก้าเจ็ดห้าสามไปจับด้วยกันบ่
แม่น
เป็นเลขวินนาเล็กเตียกาสิมาสามตัวอยู่หัน
จ้ะ
ให้หางเดียวสี่ตัวเลยครับ
จ้า
สี่ตัว
หางเดียวสี่ตัวครับ
แล้ววินเอา
ได้เข่าสามตัวป่ะครับเจ๊แดง
เคยกับสามตัวแตกโป่งเลย
ไปตำอยู่ใส่คือแตกครับ
สามอยู่คนแก่น
ตำอยู่ขอนแก่น
โคกแตก
คกแตกเลยครับ
งวดนั้นห้าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี่แหละ
โคกละห้าร้อยเจ็ดสิบ
ยังจำได้
เจ็ดร้อย
ห้าสิบแล้วงวดนั้นน่ะที่มันออก
ผมยังจำได้ติดตาอยู่
แม่นแม่นเจ็ดร้อยห้าสิบ
แตกแตกตึมเลย
ยกมาทั้ง
ตรงๆเลย
ค่ะ
เอาเอาเขียนเอาใบใหญ่ๆวะ
อ่าอ่าเขียนเลยครับ เขียนเลย
เอาเอานั่นละเอานั่นละ
เอาชุดเจ้าจับก็ได้
เอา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 ชุดที่เขียนมาน่ะ
แม่นค่ะ
โอ้นั่นแหละครับโอเคนั่นแหละนั่นแหละโอ้บ่หลายตัวเนาะ
ค่ะ
งวดนี้บ่หลายตัว
ไปเจอสองเนาะ
ครับ
อ่า
อืมเอาพี่น้องแคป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 เตรียมแคปนะครับ
แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเอาเด้อพี่น้อง
ทดสอบเบิ่งเนาะอืม
พวกนี้ทดสอบ
คกคกนี่มาไก่นะครับ
เด็ดมาจากขอนแก่น
ครับแต่ว่าเด็ดมาจากหม่องอื่นนะครับ เนี่ย
อืม
เด็ดมาจากหม่องอื่น อันนี้เพิ่งมาทางอุดรเนาะ
เด็ดเด็ดจังซี่แล้วโคกแรกนี่ล่ะมันสิแตกสาม
คกแรกนี่แม่นอยู่อะคกแรกนี่แหละ
ไม่แน่ไม่แน่สามตัวแตกอ่าค่อยๆหมุนมาเจ๊แดง รสเด็ดจัดจ้านนะครับ
มีมีเลขตัวหนึ่งคืออั่นเปิดดวงเลยแหละอยู่ในนี่อาจารย์เพิ่นเปิดดวงก่อนสิมา
อันนี้คือลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง
วันที่
ส้มตำ
ส้มต
ครกใหญ่ไหมคะ
ตำลาวตำลาวครกใหญ่นะครับ
ส้มตำครกใหญ่ไหมคะ
จับคู่ไว้แล้ว เจ๊แดงนะคะมาจากขอนแก่นค่ะ
ำมาไก่เลย
มาไกล นะครับ
ส้มตำรสแซ่บถึงอุดรเลย
ครับมาตำให้กินฮอดอุดร
มาตำให้กินถึงอุดร
ครับวันนี้
ส้มตำรสแซ่บ
นี่เด้อวิ่นเอาพี่น้อง
ค่ะ
ถ้าบ่มักถ้าบ่มักในเนี่ย
ก็ก็วินเอง
จับเอาเองเลยค่ะซี่ตัวนี่ล่ะ
จ้ะจับ
จับอยู่ในหัน
แม่นค่ะ อันนี้อันนี้คือจับออกให้ซื่อๆอันนี้ก็คือ
แยก แยก แยกเป็นจานแล้วนะครับนั่น
ครับแยกเป็นจานจานละเจ็ดสิบห้าจานละเก้าสิบห้ามีหลายราคาครับผม
ค่ะ หลายราคาเลือกเอง
ๆจานละพันอันนี้คือจานละพัน
จ้ะโอ้จานละพันเลย
มีไส้กุ้ง
จานพันจาน
นั่นเห็นบ่เสียงโคกขึ้นแล้ว
โอ้นี่ของแท้นะครับ
ของแท้
กุ้งล็อบสเตอร์
อ่าขอทางนี้
เพื่อเบิ่นเลยเด้อพี่น้องเจ็ดเจ็ดหาหาน้ำเด้อ
โอ้
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดห้าห้าด้วยนะครับ กันเบิ้ล
กันเบิ้ล
กันน้ำเนี่ยเจ็ดเจ็ดห้าห้า
กันไว้น้ำเนาะ
เขาได้เขียนให้แต่มันมีเจ็ดเจ็ดห้าห้า
อืม
เลี้ยงเลยวะ
เอาว่านี่แม่ใช่เอา
เอาบาทนี้
เขียนเจ็ดเจ็ดห้าห้ามันไม่ใช่เจ็ดเจ็ดห้าห้าเอาเอานี่น้ำบอก
มี เจ็ดเจ็ดห้าห้าด้วย
เอานี่น้ำบอก
กันเจ็ดเจ็ดห้าห้านะครับ
เจ็ดเจ็ดห้าห้าเลขเบิ้ล
กันเบิ้ล
ก็คือว่าเคยถูกในสิบสองงวดเนี่ยเอ้ยสิบสองสิบปีหนึ่งสิบสองเดือนเนี่ยไม่เคยหลุดเลยไงเอาเงินไปเก็บให้แต่ก่อน
ถือคักเนาะพอสู
นี่แล้วค่ะ
อ่าโอเค โอเคครับอ่าตอนนี้ครบเซตนะครับ
ครบแล้ว
กันเบิ้ล
กันเบิ้ลเบิ้ลเจ็ดเจ็ดห้าห้า
โอเค โอเคครับ
ตามนั้นนะครับพี่น้องเป็นแนวทางของเจ๊แดงนะครับตำลาววันที่เก้านะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับนำให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ้งนะครับ มักกะจัดคัดกระพานถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซีทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ